ปกติร้านปิดกี่โมงน้องก้อง
ปิด2 ถึง 3 ทุ่มครับแล้วแต่วัน
อ๋อ2 ถึง 3 ทุ่มก็คือมาเวลาประมาณนี้ก็ได้
ใช่แต่ถ้าเวลาร้านเปิดก็วันธรรมดาก็ประมาณ
นะ
11 โมงแต่ถ้าวันไหนไปลงของก็เปิดบ่าย 3แต่ส่วนมากลงของจะเป็นวันอังคาร
อ๋อ อ๋อประมาณ10 โมง 11 โมงนี้มาดูได้นะ
ประมาณ 11 โมงครับ วันธรรมดาแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็เปิดตั้งแต่
ครับผม
9 โมงเช้า
อ๋อเสาร์อาทิตย์เปิดไวหน่อยนะจะได้บอกท่านผู้ชมได้นะครับตอนนี้ของมาเยอะมากเลย
ใช่เสาร์อาทิตย์จะเปิด ใช่ของใหม่เข้ามาเยอะ
คือต้องบอกว่าของของเรานี่คือหมุนเวียนมาทุกอาทิตย์
ใช่ครับของตอนนี้ของเข้าทุกอาทิตย์เลยอาทิตย์ละ 2-3 วันเลยบางทีเข้ามาเยอะ
นะครับก็ติดต่อทางเบอร์โทรบอกเบอร์โทรนิดนึง
เบอร์โทรร้าน 0971129725 ครับติดต่อมาเลย
นะครับติดต่อกับน้องก้องได้เลยนะครับนะ
ครับผม
มีคนสนใจมากเดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มจากตรงไหนน้องก้องเอา
เดี๋ยววันนี้เอาข้างหน้านี้ก่อนก็ได้
ข้างหน้าก่อนนะครับโอ้ยขอโทษ
จะมีลำโพงอันนี้มาเดี๋ยวเอาตัวใหญ่ก่อนของ Pioneer เป็นลำโพงคาราโอเกะ
อันนี้เป็นลำโพงคาราโอเกะเหรอ
ใช่ดอก 8 นิ้วครับ2ทาง
แต่
เสียง อันนี้ดอกอันนี้จะอยู่มูฟเฟอร์8 นิ้วแล้วก็กลางจะอยู่5 นิ้วกลางเขาจะปรับได้นะมันจะมี
อ๋อมันจะมีแบบหมุนออกหมุนเข้าได้หมุน
ใช่ เราจะปรับเสียงเขาเรียกอะไร tweeter ไปฝั่งไหนก็ได้มันจะมีซ้ายขวาขึ้นลง
อ๋อ
อยู่ที่เราสะดวกใช้งานเนี่ย
อืม
เป็นพวกคาราโอเกะพวกนี้ใช้งานดีเลยตัวนี้เสียงดีนะ
โอเค
อันนี้คู่ละ
ครับ
3,900 บาทรวมส่ง สภาพสวยเลย
เป็นคู่ละ3,000นะครับสภาพสวยมีหน้ากากพร้อมนะ
ครับผม
ครับตัวนี้
3,900 บาทรวมส่ง
ครับผม
แล้วต่อมาก็จะเป็น bookshelf ของ Pioneer
อันนี้
อันนี้ตู้สภาพเขาอยู่ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ มีหน้ากากนะเป็น
มี
bookshelf
หน้ากากพร้อมนะครับ
ตัวนี้จะอยู่ ข้างละ 80 วัตต์ 4 โอห์ม Made in China ข้างหลัง อันนี้ ถ้าสภาพแบบกิ๊บๆแล้วผมขายอยู่ประมาณ 2,200 ถึง 2,400 แต่อันนี้มันจะมีตำหนินิดนึงผมเอาแค่ คู่ละ 1,800 รวมส่งพอ
1,800รวมส่งนะครับ
ครับผม
โอเค
แล้วก็ต่อมาจะเป็นวิกเตอร์
วิกเตอร์นะครับ
ตัวนี้เสียงดีนะ3ทาง สภาพสวย
ใส่กิฟเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวขอเก็บรูปหน่อย โอเค
อันนี้จะอยู่ข้างละ 20 วัตต์ 4 โอห์มตัวนี้คู่ละ 1,500 รวมส่ง
คู่ละ 1,500รวมส่งนะครับ
ครับผม แล้วก็จะมีออนเกียว จะเป็นอันนี้จะเป็นตู้พลาสติกไว้นอกบ้านได้เสียงดีนะ D20 อันนี้คู่ละ 2,500 รวมส่ง
2,500รวมส่งนะครับ
ตู้หนักเป็นพลาสติกเลย Made in Japan นะ 80 วัตต์ 8 โอห์ม
โอเคครับเห็นชัดตัวนี้ เป็นตู้พลาสติกนะครับ
เป็นพลาสติก อันนี้ก็เป็นออนเกียร์พลาสติกตัวเล็กใช้ในบ้านได้ ตัวนี้ขายดีนะมาเท่าไหร่ก็หมดเลย อันนี้เอาคู่ละ1,000รวมส่งเหมือนเดิม
คู่ละ1,000รวมส่งนะครับ
สภาพสวย แล้วก็จะมีเดนนอนไซส์เล็กเป็นไม้นะ
โอ้ไม้สวยเลย
อันนี้จะอยู่6โอห์มวัตต์ เริ่มต้นที่40วัตต์ถึง100วัตต์ Make in China อันนี้สภาพสวยนะ
เดี๋ยวเราขอเก็บรูป
สภาพอยู่ประมาณ 80-90% อันนี้เอาคู่ละ 1,300 รวมส่ง
1,300รวมส่งนะครับสวย
เป็นไม้สวยเลย
สวยกิ๊บเลยตัวนี้นะ
ใช่ เนี่ย ฝั่งนี้ต่อจะมีไพโอเนียนี่อีกคู่หนึ่ง ตัวนี้จะเป็นดอกไร้ขอบ ดอกขนาด
อ๋อดอกอันนี้เขาเรียกดอกไรขอบใช่ไหม
ใช่ครับมันจะไม่มีขอบเนี่ยขอบยางขอบอะไรจะไม่มีเลยจะเป็น ดอกลำโพงเปล่าๆเลย ตัวนี้จะอยู่คู่ละ 2,500 บาทรวมส่งสภาพสวยนะ
2,500 บาทรวมส่งนะ ครับ
Make in Japan 60 วัตต์ 8 โอห์มครับตัวนี้
ครับผม
แล้วก็จะมีของ ไพโอเนียคู่หนึ่งอันนี้ไม่มีหน้ากากแล้วก็ข้างหลังจะมีผุนิดหน่อย เนี่ยจะมีตำหนินิดนึง
จะมีตำหนินิดนึงแล้วก็ไม่มีหน้ากากนะครับตัวนี้
ใช่ฮะ มีแค่นี้ตำหนิ
อ๋อตำหนิตรงนี้นะครับ
ครับผม นี่ปกติก็ขายอยู่คู่หนึ่งประมาณ 2,000 กว่าเหมือนกันถ้าสภาพสวยๆมีหน้ากากเอาแค่ คู่ละ 1,200 รวมส่งพอ
ตัวนี้ 1,200 รวมส่งนะครับไม่มีหน้ากากมีตำหนินิดนึงนะครับ
ใช่แบ่งไปใช้งาน แล้วก็อันนี้เป็นไพโอเนีย
ครับผม
เป็นดอกไร้ขอบเหมือนกันแต่เป็นตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้นี้อันนี้จะเป็นรุ่นใหญ่กว่า อันนี้คือสภาพตู้เขาก็ถ้าถามตัวนู้นจะสวยกว่าผมเอาแค่คู่ละ 2,000 รวมส่งพอ
2,000 รวมส่งนะครับ
ใช้งานปกตินะ
แต่ไม่มีหน้ากากใช่ไหม
ไม่มีหน้ากาก
อ๋อแค่นั้นเองนะ
ครับผม
ใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้
แล้วก็จะมี เอานี่ก่อนดีกว่าไฮเล็ก
ตัวไหนเอ่ย
ของยามาฮ่าฮะ
เป็นทรงสูงนี้เลยใช่ไหม
เป็นทรงสูงอันนี้จะเป็น3ทาง หน้ากากจะเปิดยากหน่อย เป็นดอก
เดี๋ยวนะ สามทางนะครับ
สามทางครับใช้งานปกติเลย
ของยามาฮ่า เท่าไหร่ครับตัวนี้
อันนี้เอาคู่ละ 2,000 รวมส่ง
2,000 รวมส่งนะครับ
นี่ข้างหลัง รับวัตต์ได้ตั้งแต่40วัตต์ถึง120วัตต์ครับ เอาไปทำเป็นโซลาร์ได้หรือว่าเป็นคู่หลักฟังก็ได้ในบ้าน
อ๋อ
แล้วก็จะมี อันนี้ของออนเกียว50วัตต์6โอห์ม D 100 105M อันนี้เอาคู่ละ 1,600 รวมส่ง อันนี้ก็สภาพกิ๊บๆเลยนะสภาพ 90% เลย
สวยสวยตัวนี้สวยมาก ตัวนี้สภาพสวย 90% นะครับ
อันนี้จะมีคู่หนึ่งจะให้ดูมีข้างมีตำหนิดีกว่ามันจะมีตำหนิตรงนี้นะข้างบน
เดนนอนใช่
เดนนอนครับจะเป็นนี้
มีตำหนินิดเดียว
แบบจะเป็นหัวจรวดแล้วก็ดอกตัวนี้จะอยู่ประมาณ 3.5 นิ้ว
ครับ
ดอก จะมี2ดอกนะข้างหลังก็จะมีอีกดอกหนึ่ง 3.5 นิ้วเหมือนกัน
อ๋อนี่ อ๋อมีข้างหลัง
ใช่
สวยเลยตัวนี้
อันนี้ ไม่มีตำหนิผมขายอยู่คู่หนึ่งประมาณ 1,500 คู่นี้ผมเอาแค่ 1,200 รวมส่งพอ
1,200รวมส่งนะครับมีตำหนินิดเดียวนะ
ครับผม
ก็เปิดได้ปกตินะน้องกอง
ใช้งานปกติแค่ตู้เขามีรอยถลอกข้างบนนิดหน่อย
ครับ ครับผม
แล้วก็จะมียามาฮ่าตัวเล็กมาอันนี้จะเป็น3ทางนะ
ยามาฮ่าตัวเล็ก3ทาง
เนี่ยอันเนี้ยจะเป็น
เดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อย โอเค
ตัวเนี้ยเขาจะเป็นดอกมูฟเฟอร์ธรรมดา ดอก2นิ้วแล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นดอกมูฟเฟอร์จะเป็นแกนร่วม
อืม
จะมีแหลมอยู่ตรงกลางตัวหนึ่งแล้วตรงนี้จะมีแม่เหล็กแยกอีกตัวหนึ่งเขา จริงๆก็เรียก3ทางนะฮะ
อืม
เป็น3ดอกแต่อันนี้เขามารวมกันในดอกเดียว
อ๋อเขามารวมกัน
ใช่อันนี้เอาคู่ละ 1,200 รวมส่ง
1,200รวมส่งนะครับยามาฮ่านะครับ
แล้วก็จะมีอันนี้ชุดหนึ่งของยามาฮ่าเหมือนกันนะ มาใหม่
อันนี้เป็นชุดใช่
อันนี้เป็นชุด ราคาไม่แพงแต่จะมีตำหนินิดหน่อยครับตามตู้ดอกใช้งานปกติเลย5ตัวนะ
อ๋อนี่ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ข้างบนนะครับ
ใช่ แล้วก็จะมีอันนี้ตัวหนึ่ง center ตัวหนึ่ง
มี center ตัวหนึ่ง
แล้วก็อันนี้คู่หนึ่งเป็นคู่เล็กไซส์นี้ แล้วก็จะมี tower อีกตัวหนึ่ง เซตนี้นะ เอา 8,500 รวมส่งพอใช้งานปกติเลย
8,500รวมส่งนะครับ
5ตัวนะจะ
มีตัวนี้ตัวหนึ่ง
อันนี้ตัวหนึ่งอันนี้คู่หนึ่ง
แล้ว อันนี้คู่หนึ่ง
แล้วก็ตัวล่างอีกคู่หนึ่งจะอยู่ฝั่งนี้ผมแยก
อีกคู่หนึ่งก็อ๋อก็เป็นห้าก็เป็นห้าตัวนะครับทั้งหมดเท่าไหร่นะ
เป็น5ตัวเป็น5 8,500รวมส่งครับเป็น 5.0
8,500รวมส่งนะครับทั้งชุดนะครับ
ครับผมถ้าใครมาเอาหน้าร้านก็ลดให้นิดหน่อย
ครับผม
อันนี้ของเดนนอน
โอ้โห
อันนี้จะเป็น SC L10
ยังสวยเลยตัวนี้
สวยสวย ตู้สวยนะแต่หน้ากากตัวนี้ จะเปิดยากหน่อย Made in Japan นะ
ครับผม
80 วัตต์ 6 โอห์ม
โอเค
ตัวนี้มันจะเปิดหน้ากากยากหน่อย เปิดได้ไหมนะ
เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะน้อง
น่าเปิดได้ตัวนี้ มันจะเป็นดอกแกนร่วมครับเหมือนไอตัวยามาฮ่าตัวเนี้ย
ครับ อ๋อ
จะเป็นดอกขนาด 4.5 นิ้ว เป็นแกนร่วม อยู่ข้างบนตัวหนึ่ง อันนี้คู่ละ 2,900 บาทรวมส่ง
2,900 บาทรวมส่งนะครับ
ครับผม สภาพสวยนะ แล้วก็จะมี Panasonic
Panasonic นะครับตัวนี้
เป็น bookshelf ไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง อันนี้ได้มาเดิมๆเลย
โอ้โหสวย
ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้ตู้หนักอยู่นะ อันนี้เอาคู่ละ 3,500 บาทรวมส่ง อันนี้โทนเสียงจะออกไปทาง แหลมจะออกแบบฟังสบายๆแบบไม่จัดมาก เบสจะนุ่มๆ
อ๋อ
อันนี้คู่ละ 3,500 รวมส่ง
ครับผม
ถ้าใครแบบสายฟังแบบเบสนุ่มๆแหลมไม่ค่อยจัดเนี่ยตัวนี้แนะนำเลย แล้วก็จะมีไพโอเนีย อันนี้ไม่มีหน้ากากมานะ
เป็นเดิมๆแบบนี้เลยใช่ไหม
ครับผม อันนี้ไม่มีหน้ากากมาดอกขนาด
ไม่มีนะ
4.5 นิ้วครับ แล้วก็จะมีโดมตรงนี้ตัวหนึ่งจะมีเหล็กครอบไว้
ครับ
ข้างหลังก็จะมี ลำโพงอีกดอกหนึ่ง
อ๋อจะมีลำโพงด้านหลังนะครับ
ใช่ ตัวนี้จะอยู่ 90 วัตต์ 6 โอห์ม ตัวนี้ตำหนิไม่มีหน้ากากคู่ละ 3,500 รวมส่ง
คู่ละ 3,500 รวมส่งไม่มีหน้ากากนะครับตัวนี้
ครับผม ใช่ สภาพตู้ก็อยู่ประมาณ 70-80% ประมาณนี้จะมีลอกตรงนี้นิดนึง
ครับผม
จะมาดูฝั่งนี้กันบ้าง เป็นพวกออนเกียร์มีเข้ามาเยอะอยู่ เดี๋ยวเอาข้างล่างก่อนเป็นโซนี่
โซนี่ก่อนนะครับอันนี้โซนี่นะท่านผู้ชม
3 ทางญี่ปุ่น อันเนี้ยตัวท่อคู่ด้านหน้าตัวนี้เอาคู่ละ 2,200 บาทรวมส่ง
2,200 บาทนะครับ
ครับผม
สวยเลย
เป็นแหลมโดมผ้าไหมตรงนี้ แล้วก็จะมีแหลมไฟฟ้าแยกตัวหนึ่ง อันนี้ของ Panasonic ข้างล่าง อันนี้คู่ละ 1,800 รวมส่ง
Panasonic นะครับตัวนี้
ครับผมจะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึง แล้วก็จะมีมา เป็นออนเกียว
อันนี้ทั้งหมดเลยวะ
หมดครับแต่จะมีสองคู่อันนี้แล้วก็คู่นี้ติดจอง อันนี้ไม่มีหน้ากากนะฮะตัวบนคู่ละ
ครับผม
1,500 รวมส่ง ราคาเดิม
1,500 รวมส่งนะครับ
ตัวที่แล้วไปหมดแล้วนะ อันนี้คู่ละ 2,500 รวมส่งตำหนิไม่มีหน้ากากนะแต่เป็นรุ่นใหญ่
อ๋อ
คู่นี้ถ้ามีหน้ากากมาผมขายอยู่ 3,500
ครับผม
แล้วก็จะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งอันนี้ก็เป็นรุ่นใหญ่นะสภาพกิ๊บๆเลยเอาแค่ 2,500 รวมส่งพอตัวนี้ถ้ามีหน้ากากมาผมก็ขายอยู่ 3,500
สภาพสวยนะแต่แค่ไม่มีหน้ากากแค่นั้นเองนะ
ใช่และอันนี้ได้รุ่นใหญ่นะไม่ใช่รุ่นเล็กด้วยตัวนี้ รุ่นใหญ่อยู่ซีรีส์ใหญ่ ต่อมาจะเป็นพวกที่มีหน้ากากของออนเกียวฮะ
ของออนเกียวมีหน้ากากนะครับนี่
งานใช้ปกติเลย
งานสวยมากเลยนะ
DV5 อันนี้จะมีอยู่4คู่เอ้ยไม่2คู่ อันนี้คู่ละ 2,000 รวมส่ง นี่นะอันนี้รุ่นเดียวกัน
ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ 4
ครับผมเนี่ย ที่เปิดหน้าให้ดูแล้วก็จะมีอันนี้
DV5 รวมส่ง
ครับผม อันนี้จะมีอยู่2คู่ คนละรุ่นกันอันนี้คู่ละ 1,500 บาทรวมส่ง ใช้งานปกติเลย ของออนเกียวครับมีหน้ากากครบ
ครับผม
แล้วก็จะมีตัวนี้ อันนี้ก็จะมีอีก2คู่ ตัวนี้ D30A อันนี้คู่ละ 2,000 รวมส่ง แล้วก็จะมีออนเกียวDV
DV7 เหรอ
DV7 อันนี้คู่ละ 2,200 บาทรวมส่ง
2,200 รวมส่งนะครับ
ครับผมอันนี้ DV5 อันนี้เป็นรุ่นรอง
อันนี้ DV5
อันนี้จะเป็นรุ่นใหญ่กว่าต่างกันไม่กี่ร้อยครับ
อันนี้ DV7 นะครับ
ใช่ แล้วก็จะมีตัวด้านบนอันนี้คู่ละ 2,000 รวมส่ง เปิดหน้ากากแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเปิดหน้าให้ดู
นะครับเดี๋ยวเปิดหน้าให้ดูนะครับอันนี้
อันนี้จะอยู่สูงหน่อย ตัวนี้จะเป็นหน้าแคปล่า สภาพสวย
อ๋อเป็นแท็บล่านะครับ
ครับผมอันนี้เอาคู่ละ 2,000 รวมส่ง ครับผม ต่อมาจะเป็น อันนี้มันจะมีข้างหนึ่งที่มันมีฝาครอบ อันนี้ของเดนนอนครับเสียงดีเลยนะแค่ตำหนิอย่างเดียวคือไม่มีตัวเนี้ยเป็นฝาครอบเอาแค่
เป็น
2,200 รวมส่งพอคู่นี้
2,200 รวมส่งนะครับ
ใช้งานปกติเลยเนี่ยไอตรงนี้มันจะหายไปอันหนึ่ง
อ๋อ
เห็นปะฝั่งนี้จะไม่มี
อ๋อฝั่งอ๋อตัวครอบตรงนี้
ตัวครอบน็อตเฉยๆ ใช่ครับ
ขอบตรงนี้นะครับตรงนี้
แต่ถ้าเราไม่ซีเรียสเนี่ยเอาออกไปเลยก็ได้ตรงนี้
อ๋อขอบก็คือมันแกะออกได้ใช่ไหม
ใช่มันแกะออกได้
มันจะมีขอบตัวครอบตรงนี้นะครับมันมีนิดเดียวนะครับมีหน้ากากพร้อมนะ
ใช่ครับ แล้วก็จะมีเดนอน ตัวนี้ก็ไม่มีหน้ากากเป็นดอกแคปล่าสวยๆเลย เอาคู่ละ 2,000 รวมส่งพอเสียงดีนะ
ครับผม
แล้วก็จะมีเคนวูดด้านบนเป็นดอกน้ำเงินเอา อันนั้นก็ไม่มีหน้ากากเอา 2,000 รวมส่งพอ
2,000 รวมส่งนะครับ
ครับผม แล้วก็จะมีอันนี้มาอีกคู่หนึ่ง ของเคนวูด จะมีตัวท็อปมาตัวหนึ่ง ตัวที่ถ่ายไปคลิปที่แล้วแต่อันนี้เป็นตัวใหม่นะสภาพกิ๊บๆเลยสภาพสวย
เคนวูดนะครับตัวนี้
เนี่ยอันนี้เป็นรุ่นท็อปของเขาจะมีแหลมอยู่ด้านบนตัวหนึ่งแล้วก็จะมีเสียง ทุ้มกลางอยู่นี่
ครับ
CM7 ครับ เอาคู่ละ 2,500 รวมส่งเหมือนเดิม
2,500 รวมส่งของเคนวูดนะครับนะ
อันนี้ขายดีนะมาทีไรก็หมด
มาทีไรหมดทุกทีเลย
ตัวนี้เสียงดีมาก
วันนี้เต็มร้าน
มาเยอะมาเยอะของมาเยอะมาก